บวร On Tour อุบลราชธานี
วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวถูกจัดสร้างขึ้นครั้งแรกปีประมาณ 2495 โดยพระอาจารย์บุญมากท่านธุดงค์จาริกมาจากประเทศลาวท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสา ถึงปี 2542 ท่านพระครูกมลภาวนากรเนี่ยท่านก็มารับบูรณะต่อเป็นวัดโดยถูกต้องตามกฎหมาย ก็เริ่มพัฒนา จัดหาแหล่งน้ำเพื่อให้พระสงฆ์หรืออุบาสกอุบาสิกาเนี่ยอยู่ ปฏิบัติธรรมได้ประมาณ 7 ปี ท่านก็ขอเป็นวัดเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นอุโบสถไว้หนึ่งหลังท่านก็เลยเน้นย้ำเรื่องการนำศิลปะล้านนาและล้านช้างมาผสมกัน ท่านก็ออกแบบโครงสร้างไว้กับ แบ่งเขตต่างๆของพระสงฆ์ของแม่ชีของผู้ปฏิบัติธรรม ไว้เรียบร้อย พร้อมแหล่งน้ำท่านก็ละสังขารตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นรุ่นที่ 3 ก็รับดำเนินการต่อจากครูบาอาจารย์ก็จึงค่อยๆคิดและออกแบบเพื่อให้สอดคล้องกับพระพุทธศาสนาคือเราก็นำเรื่องราวในพระไตรปิฎกมาผสมผสานเป็นป่าหิมพานต์ด้วยมีเรื่องของสัตว์หิมพานต์เรื่องของสวรรค์ในไตรภูมิพระร่วงต้นกระพึกเนี่ยก็เลยเป็นไม้สวรรค์ที่อยู่ทางเข้าสวรรค์จึงถูกกำหนดขึ้นให้อยู่หลังอุโบสถด้วยความแปลกของเขาก็จึงให้เขาเรืองแสงด้วยตัวนี้ก็บวกกับเป็นธรรมะเล็กๆให้คนได้ลองสังเกตดูเวลามันมืดก็เหมือนชีวิตเรา มืดกับปัญหาต่างๆคิดอะไรไม่ออก บอกใครไม่ได้สับสนอึดอัด แต่ส่วนลึกๆสมมุติว่าความดีเรามีคือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยที่ส่องไปที่งานเขาเก็บพลังงานเรียบร้อยกลางคืนเขาก็จะปล่อยแสงสิ่งเหล่านั้นออกมาเรืองทำให้มองเห็นทางมองเห็นเรื่องราวซึ่งเป็นภาพตรงข้ามกับที่เราเห็นกลางวันทั้งหมดจะถูกเป็นภาพตรงข้ามในกลางวันจะเห็นภาพภาพหนึ่งพอกลางคืนก็จะเห็นภาพอีกภาพหนึ่งที่กลางวันมองไม่เห็น ดังนั้นเวลาคนเราเกิดปัญหาหรืออะไรก็ตามเราก็จะคิดอะไรไปในมุมเดียว ซึ่งเห็นด้านเดียวแต่ถ้าเรามีเวลาทบทวนตัวเองทั้งเวลาเรามีสุขแล้วก็มีทุกข์ มุมมองมันก็จะแตกต่างซึ่งกันและกันทั้งที่เรื่องนั้นก็คือเรื่องเดียวเรื่องเดิม แต่มุมมองเนี่ยมันทำให้มองได้หลายมุมการเรืองแสงก็เลยกลายเป็นว่ามันเรืองแสงออกจากภายในเรืองแสงด้วยปัญญาคนมีปัญญาก็จะผ่านปัญหาและวิกฤตนั้นๆได้การชมงานศิลปะก็จะได้หลายมิติอยู่ในเรื่องของหลักธรรมด้วยในเรื่องของเรื่องราวในพระพุทธศาสนาแล้วก็ศิลปะที่ทำให้เพลิดเพลินจะลงใจ ตรงพระประธานอยู่ที่อุโบสถจะประทับอยู่ที่ใต้ต้นโพเพื่อให้ญาติโยมมากราบไหว้สักการะ อุโบสถเป็นศิลปะประยุกต์โดยช่างในยุคนี้แหละในจังหวัดต่างๆที่เขามีความชำนาญเช่นงานแกะสลักไม้ก็จะเป็นบ้านนาสมัยยโสธร งานปูนปั้นสดก็จะเป็นช่างแกะเทียนปั้นเทียนที่อุบลก็จะมีหลายๆส่วนงานปั้นพิเศษบางอย่างก็ใช้ช่างเทคนิคเฉพาะงานเพ้นก็เฉพาะทุกคนต้องมาทำงานร่วมกันชิ้นเดียวต้องมาปรับฝีไม้ลายมือให้สอดคล้อง แล้วรับกันทั้งโบสถ์รับกันทั้งพื้นที่ถ้าเกิดเด่นเกินไปด้อยเกินไปมันก็ขัดกัน ก็พอดีพองาม ไม่ต้องเนียบเกินไปก็ไม่ขี้เหร่เกินไปพอดูได้แต่มีเรื่องราวให้ตามดูมีเรื่องราวให้พิจารณาดูได้ก็เรียกว่าแฝงไว้ด้วยอุบายธรรม ใครจะคิดไปมุมไหนที่อยู่ในธรรมเนี่ยก็ได้หมดดังนั้นจึงแตกแขนงเรื่องความคิดได้ค่อนข้างมากศิลปะลุ่มน้ำโขง ศิลปะล้านนาล้านช้าง ค่อยๆพัฒนาและปรับปรุงจากพัฒนางานอุโบสถพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็เริ่มปรับภูเขาให้มีการเก็บน้ำได้มากขึ้นปลูกไม้เสริมการใช้มูลสัตว์เพิ่มอินทรีย์ในดินในน้ำก็จะเป็นโครงการที่ทำควบคู่กันไปทั้งหมดการทำฝายชะลอน้ำธนาคารน้ำปลูกพืชอุ้มน้ำโครงการพระราชดำริต่างๆก็นำมาปรับใช้กับภูเขาร่วมกับภาครัฐเพื่อรองรับผู้คนที่ต้องการธรรมชาติพักผ่อนด้วยการใช้อากาศบริสุทธิ์อากาศดีอารมณ์ดีไม่มีอะไรแล้วก็มาไหว้พระสูดอากาศลึกๆบางทีความสงบความสบายใจก็เกิดขึ้น ก็เชิญชวนให้ทุกคน มาชมแล้วก็มารับอากาศที่บริสุทธิ์